สวัสดีครับเพื่อนๆในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าวันเวลาให้กับตัว Nationalogy กันนะครับบางครั้งการทำงานต่างๆเราก็อาจจะต้องอิงกับวันเวลา ต่างๆที่มันถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้องก็อาจจะทําให้อ่พวกซอฟต์แวร์หรือว่าการทํางานของเราผิดพลาดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเอพิซดนี้ผมก็จะมาแนะนําวิธีการตั้งค่าเวลาแล้วก็ไทม์โซนให้กับเครื่อง n a t i o n a l o g y กันนะครับโอเควิธีการตั้งค่านะครับเข้าไปที่ n a t i o n a l o g y นะครับโดยการ l o อินเข้าไปนะคร Access via Synology นะครับผมเข้าไปที่ Quick Connect นะครับ Enlight Station Synology Desktop Application Clickable นะครับเข้ามาเรียบร้อย Blank Blank Toolbar View Site Information DSM Help 4 of 4นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัว File Station 3. Control Panel 2 of 4อาเมนูนะครับให้เราเลื่อนไปที่เมนู Control Panel นะครับ Enter เลย Alert This is the last element in the window Press Tab to return to หลังจากนั้นนะครับให้แท็บลงมาหนึ่งครั้งครับ Search Addic Blank แล้วก็กด NVDA Spacebar ให้เป็น browse mode แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่ regional and language setting นะครับ control panel list clickable button security control panel list clickable button terminal and asset control panel list clickable system control panel list clickable button info center control panel list clickable button login portal control panel list clickable button regional options นะครับ regional option ตัวนี้นะครับ enter ไปเลย control panel preview นะครับมัเป็นโฟกัสอยู่ก็กด Nvidia Spacebar ให้เป็น Browse โหมดนะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่แท็บ General เลยค t a b นะครับมันจะมีแท็บ time Tab collapse language Tab language นะครับ Tab collapse NTP service แล้วก็แท็บ NTP service นะครับตัวนี้ครับเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือ Tab Tab e l e c t e d e x วันตัวเวลานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมเลือกตั้งตัววันเวลาก่อนนะครับแบอมันบอกว่า selected นะครับนั่นหมายความว่าเราตั้งค่าตัวนั้นนะครับนะครับ <Control. S 1> <Africans. S 2> ตรงนี้นะครับเลือนลูกศรลงมาครับรคลิ Tap, like. current time 01/11/2024 15:56นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น current time ก็จะเป็น01 <Zero. One. S> เดือน1/11นวันที่1 1 2 2000 4 24นิครับ space date format combo box collapsed editable mm slash dd slash yyyy นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ date format นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับเป็น combo box กด space bar เข้าไปนะครับแล้วก็มีหลาย format เลยให้เราเลือกนะครับ mm slash dd slash yyyy mm dd dd mm dot yyyy six of nine อันนี้ก็จะเป็นวันที่ เดือนแล้วก็ปีพศนะครับแต่ว่าขั้นด้วยดอทนะครับ DD/MM/YYYY5 of 9อันนี้ก็จะเป็น DD อ่าเป็นวันที่เดือนพศนะครับอันนี้ผมก็จะเอาเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับ Date and time grouping date format combo box d d m m Date format combo box collapsed editable d d m MM. m time format combo box collapsed editable 24 hour time นะครับ time format ก็คือมันจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นแบบ24ชั่วโมงหรือ22ชั่วโมงเออหรือ12ชั่วโมงนะ22ชั่วโมงไม่มีนะครับอันนี้ก็กด space bar เข้าไปเลือกได้เลยนะครับเลือกลูกศรขึ้นลงได้เลยท grouping, grouping, ี่ผมเลือก24ชั่วโมงนะครับผมก็ไม่ไปอะไร out of out of time zone combo box collapsed editable GMT plus s o'clock Bangkok Hanoi Jakarta ตรงนี้นะครับ t i ม e z o n นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะต้องเลือกแบงคอกฮานอยนะครับตรงนี้ GMT บวก7นะครับแบงคอกฮานอยตัวนี้นะครับอันนี้ถูกแล้วนะครับถ้าของใครไม่ตรงก็ไปเลือกให้มันตรงตัวนี้นะครับ Out of group radio button not checked manually อันนี้ถ้าเราต้องการที่ตั้งเองก็มาเลือกที่ manually นะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรผมจะเลือกใช้เซิร์ฟเวอร์ของอินเทอร์เน็ตนะครับจะเรียกเราถามลงมาเลยครับนะครับมาที่แอปพลายนะครับเพื่อนๆกดสเปซบาร์เลย Alert this is the last element in the window press tab this is the last this is the last this is the last blank clickable button yes clickable button no blank closed the settings will be applied after refreshing the web page all running applications will be closed do you want to refresh the page now มันก็จะเตือนนะครับว่า าการเปลี่ยนเนี่ยจะมีผลก็ต้องการาการรีเฟชของเพจเพราะว่าการรีเฟชถ้ารีเฟชเพจแล้วข้อมูลต่างๆมันก็จะหายไปต้องการรีเฟชไหมนะครับ blank clickable button no clickable button yes นะครับ <Bl ank. S 1> กด yes ไปเลยนะ application clickable this is the last element ครับก็จะ a p p l i c a t i blank test blank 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 ช่วงไป, <View. S 1> ไปนะครับ address insert book denial In station Synology disk button section List notifications button, button notification button. Okay, clickable notification menu, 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 menu item control panel, menu item file station, menu item control panel. This is the last Bye -bye. Search at a... uh, Control panel list clickable button external language devices option, control panel right? list clickable button update and re control panel list clickable services control panel list clickable button Synology account control panel list clickable control, this is the last element control, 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 control panel list clickable button external device control panel list clickable button hardware and control panel list clickable button notification control panel list clickable button regional options yeah, regional option, control panel preview yeah, Control can out tab collapse language. Tab like clickable grouping date and time. Current time 11 slash 01 slash 2024 1600 hours. Okay. Current date and time out of group tab collapse NTP server. Tab collapse language. Tab language ตรง link. Tab line, clickable grouping display language. Select the default display language. Users can also change their personal display language on the options page. เราสามารถอันนี้มันจะเป็น Default Language นสำหรับทุกคนแต่ว่า,าผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาเริ่มต้นของตัวเองได้ตามตัว User ผู้ใช้เอง Display Language Combo Box Collapse Editable Browser Default นะครับก็อันนี้ก็ให้เป็นเลือกเป็นแบบ browser default ถ้าใครใช้ browser เป็นภาษาไทยมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะครับ Out of grouping, grouping notification language select the language for email, SMS notifications, and mobile push notifications อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของภาษานะครับภาษาของการแจ้งเตือนเวลามีการแจ้งเตือนข้อความไปจะให้เป็นภาษาอะไร Notification language combo box collapsed editable English นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ Out of group select the code page for non Unicode file name conversion code page combo box collapsed editable English code page select the code page for non unicode file name conversion นะครับเอ่อนี่ out of grouping clickable button reset black clickable grouping combo box collapse list english 3 Spanish, for french 8 night ดูนะครับ21 of 20 20โอเคนะครับ list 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 code code page combo box collapsed editable English uh. list s, France i d a a y North p l s k i p o r t u g s p o r t u g e s Ven t u r k s Fort, s e s k i u l s i n i c r u s k i n e t e e n t t y of 2 w space Thai นะครับ code page grouping code page combo box Thai okay out of grouping blank clickable button reset clickable button apply okay apply นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของภาษาแล้วก็วันเดือนปี blank button apply clickable blank clickable grouping Combobox Code l l a p s e d Code e e t a b l Page Combo Box Out of Clickable Button Reset Clickable Button นะครับประมาณนี้ครับเพื่อน Blank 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 ร้อย <Bl ank. S 1> <100 S 2> Clickable นะครับก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ